สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมเบิ้มปรีชา Channel นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเรามาให้ความรู้สำหรับมือใหม่กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องปืนกันนะฮะผมมีโอกาสได้ไปดูการแข่งขัน Sausage Man ของประเทศจีนนะครับก็คือเกมเนี้ยเวอร์ชัน original เลยนะครับก็คือเซิร์ฟจีนนะครับเซิร์ฟจีนเป็นคนสร้างขึ้นมานะฮะส่วนเซิร์ฟที่เราเล่นกันอยู่ปัจจุบันนี้นะครับก็คือเซิร์ฟ SEA นะครับก็คือ Southeast Asia นะครับเซิร์ฟเวอร์หลักอยู่ที่สิงคโปร์นะครับเราก็จะเจอประเทศเพื่อนบ้านกันเยอะแยะมากมายนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับ patch ของจีนอ่ะไปไกลกว่าเราเยอะเลยนะฮะผมก็ได้มีโอกาสนะครับไปดูการแข่ง Pro League น่าจะเป็น Pro League มั้งแต่ว่าเขาแข่งกันจริงๆอ่ะการแข่งครั้งหนึ่งนะครับผมสังเกตนะครับปืนที่พวกเขาเล่นอ่ะแทบจะเหมือนกันทุกทีมเลยนะฮะแล้วก็เกือบทุกคน แล้ววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำปืนเซตนี้นะครับแล้วก็เทคนิคการยิงในระยะประชิดให้คุณผู้ชมมือใหม่ได้เรียนรู้แล้วก็ได้นำไปพัฒนาต่อไปนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปเลยครับจัดไปสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม SausageMan ราคาถูกตอนนี้ทาง Top Up Gamer ได้มีบริการเติมเกม SausageMan แล้วนะครับใช้เพียงเลข ID ในการเติมหลังจากนั้นนะครับรอเพียง 5-10 นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้บัตร Razer แท้ทุกใบนะครับไม่มีโดนแบนปลอดภัย 100% แน่นอนนะครับและทางร้าน Top Up Gamer นะครับได้มีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับเช่น ROV Free Fire Hearthstone PUBG Mobile Legends of Runeterra LOL Wild Rift เพียงคุณแอดไลน์ไปที่ @topupgamer นะครับอย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะครับไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะเติมถูกเติมเร็วเติมปลอดภัย 100% ต้อง Top Up Gamer ครับอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับโอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องซ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาพูดถึงเรื่องปืนกันก่อนนะครับที่ผมเห็นการแข่งขันของจีนอ่ะ เขาใช้กันนะครับก็คืออันดับแรกเลย M4 มันก็เป็นปืนที่เขาใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่แล้วปะปกติเนาะ M4 อ่ะ โอเคเอากระเป๋าก่อนนะฮะเผื่อใครไม่ทราบนะครับพวกเสื้อเกราะมันจะเพิ่มความจุของกระเป๋าด้วยนะครับเขียนว่าบวกความจุ 50% นะฮะเท่ากันเลยนะครับส่วนปืนต่อไปนะครับ UMP ครับคือถือว่าเป็นปืน meta จีนเลยนะ2ปืนเนี้ยโอเคตอนนี้เราก็มาพูดถึงของแต่งกันบ้างนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงของแต่งที่หาได้ง่ายทั่วไปนะครับก็คือของแต่งที่ ไม่มีสีทองนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นของแต่งที่มีสีทองเราสามารถหาได้จากบอสโบลิ่งอะครับที่มันเป็นตัวสีเหลืองๆอะแล้วก็ในกล่องของขวัญตาม map นะครับแล้วก็กล่อง airdrop นะฮะเดี๋ยวเราจะมาใส่ของแต่งที่หาได้ง่ายทั่วไปดีกว่าแบบเดินเจอแถวบ้านอะไรพวกนี้นะฮะอันดับแรกเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะฮะ M4 ก่อนเลยแม็กก็ต้องเป็นอันนี้นะครับคือแม็กมันจะมีอยู่3แบบก็คือมีแม็กเพิ่มลูกอย่างเดียวแล้วก็เพิ่ม reload เร็วอย่างเดียวแล้วก็เป็นอันนี้นะครับจะเป็นเพิ่มความจุบวก reload เร็วด้วยนะครับอันนี้ก็คือแม็กเทพครับในภาษาทั่วไปครับส่วนแม็กสีทองก็คือแม็กโคตรเทพนะครับก็คือดีกว่าแม็กเทพขึ้นมาอีกนะฮะโอเคเดี๋ยวเราใส่อันนี้นะครับแล้วก็มาดู grip กันบ้างนะครับ grip ที่ผมแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับก็คือ grip ตั้งละกันนะฮะแล้วก็ท้าย M4 ครับส่วนปลายปืนนะครับ ถ้าเกิดว่าให้ผมแนะนำนะจะเป็น Compen กับเก็บเสียง ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายแบบว่าชอบซุ่มยิงอ่ะก็แนะนำไปเก็บเสียง ถ้าเกิดว่าใครอยากให้คุมปืนง่ายขึ้นไปอีกนะครับก็คือ Compen นะครับทำไมถึงผมบอกว่า Compen คุมปืนดีสุดนะแต่ผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เอามาทุกอย่างเลยละกัน Flash Hider เก็บเสียงโอเคเรามาดูปลอกเก็บเสียงธรรมดาก่อนนะครับลดเสียงนะครับเวลาที่เรายิงออกไปแล้วก็เพิ่มความแม่นยำถ้ายืนยิง 5% อันเนี้ยดีตรงที่ถ้าเกิดว่าเรายืนยิงอ่ะมันจะนิ่งขึ้นนะครับคือปกติอ่ะเกมเนี้ยการยิงจะมีอยู่3อย่างคือยืนนั่งนอนการยืนยิงอ่ะปืนมันจะดีดเยอะสุดนะครับรองลงมาก็คือการนั่งการนั่งปืนจะดีดน้อยลงมานะครับแล้วก็การนอนยิงก็คืออันนี้ปืนจะนิ่งสุดนะฮะส่วนไอ้เจ้าปลอกเก็บเสียงเนี่ยมันจะช่วยทำให้เรายืนยิงนิ่งขึ้น 5% นะครับ 5% ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ก็โอเคกว่าไม่ใส่นะฮะส่วนต่อไป Flash Hider นะครับเสถียรภาพในแนวตั้ง up 10% อันนี้หมายความว่าจะช่วยลด recoil ในแนวตั้งครับคือปืนอ่ะมันจะดีดขึ้นลงอยู่แล้วเป็นปกตินะฮะลด 10% แล้วก็เสถียรภาพในแนวระดับ up 10% อันเนี้ยมันน่าจะหมายถึงการส่ายซ้ายขวาของปืนจะน้อยลงนะครับ 10% ประมาณนี้นะครับส่วน Compen เพิ่มความแม่นยำในท่ายืนยิง 25% โอ้ยเชี่ยโคตรเยอะ 25% อ่ะ5เท่าของปลอกเก็บเสียงอ่ะแล้วก็ลด recoil แนวตั้ง 15% แล้วก็ up ระดับความเสถียร 10% อันเนี้ยอาจจะหมายถึงว่าทำให้เรายิงนิ่งขึ้นอีก 10% นะครับนี่ผมไม่ค่อยแน่ใจนะแต่ใน3กิฟนี้นะครับ Compen Flash Hider ปลอกลดแสงธรรมดา Compen น่าจะทำให้เราคุมปืนง่ายสุดนะครับแล้วก็มีอันนี้นะครับปลอกเก็บเสียงเทพนะครับอันเนี้ยมันจะช่วยลดเสียงยิงแล้วก็ยืนยิงนิ่งขึ้น 25% เหมือน Compen เลยนะครับแล้วก็ up ความเสถียรปืนแนวตั้ง 15% ก็คือเหมือน Compen ทุกอย่างเลยนะฮะเนี่ยดูเดี๋ยวสังเกตนะ stat คือเหมือนกันทุกอย่างเลย2อันนี้ stat เหมือนกันเลยนะครับแต่ที่มันโกงขึ้นมาอีกคือมันช่วยเก็บเสียงด้วยเพราะฉะนั้นปลายปืนที่ดีที่สุดก็คือเก็บเสียงเทพนะครับแต่มันจะหายากหน่อยนะฮะต้องหาจากไอ้กล่องตุ๊กตานะครับแล้วก็พวกไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ตัวนั้นอะ airdrop จาก airdrop นะฮะซึ่งวันนี้เราจะไม่พูดถึงนะครับเราก็จะทิ้งมันไปนะครับเราจะพูดถึงที่มันหาได้ทั่วไปก่อนนะครับก็คือ Compen โอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับของแต่งปืนของ M4 นะครับที่คุณผู้ชมมือใหม่ควรจะใช้ที่สุดนะครับก็คือเซตนี้นะฮะต่อไปเป็นของ UMP กันบ้างนะครับUMP Max ก่อนเลยนะครับ ปึ๊บ แม็กก็จะเป็นแม็กเทพนะครับเพิ่มความจุแล้วก็ลดเวลาการเปลี่ยนแม็กนะฮะแล้วก็ต่อไป UMP อ่ะผมแนะนำให้ใส่เลเซอร์นะครับแล้วก็ปลายปืนก็เป็นเก็บเสียงก็ได้ครับเป็นเก็บเสียงของปืนกลมือโอเคนี่นะครับเซตเนี้ยน่าจะเป็นเซตที่ดีที่สุดของ UMP นะเพราะว่า UMP อ่ะใน meta ของจริงที่เขาแข่งกันอ่ะ UMP จะเป็นปืนชาร์จในระยะประชิดนะครับเพราะว่ามันเป็นปืนที่ลั่นเร็วมากแล้วก็เป็นปืนที่โกงอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะฮะรองลงมาจากพวกกอซ่าอะไรพวกนี้แต่ว่าเราจะไม่พูดถึงนะเพราะว่ามันหาได้จาก AirDrop มันต้องเสี่ยงดวงเอาอะประมาณนั้นเหมือนอารมณ์เหมือนเราซื้อหวยอะ <laughs> ไม่แจ๋วก็เจ๊งโอเคเรามาดู scope กันบ้างนะครับ UMP จะใส่ scope อะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดเลยนะครับส่วนตัวผมใส่ red dot นะครับส่วน M4 ส่วนตัวผมจะถนัดเป็นคูณ3ครับคนส่วนมากเขาใช้คูณ6ปรับ3กันโอเคเอาคูณ6แล้วกันแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเป้าคูณ6นะผมชอบเป้าคูณ3มากกว่า แต่ระยะมันคือเท่ากันนะคูณ6ปรับ3กับ scope คูณ3อะระยะเท่ากันเลยเปลี่ยนแค่รูปร่างของสูตรเล็งนะครับมันจะไม่เหมือนกันแค่นั้นที่ผมชอบคูณ3มากกว่าเพราะว่ารอบข้างอะ มันมีพื้นที่ให้เรามองเห็นเยอะกว่านะอันนี้คือส่วนตัวของผมนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบแบบไหนก็ลองแบบนั้นดูนะฮะผมจะเอาคูณ6แล้วกันโอเค คนส่วนใหญ่ก็ชอบใช้กัน เดี๋ยวเรามาลองยิง UMP กันนะครับแบบยิงแบบตรงๆโดยที่เราไม่ได้คุมปืนนะ โดยที่เราใส่เลเซอร์นะ โอเค เราลองถอดดูนะครับ เห็นไหมสังเกตนะครับใส่เลเซอร์จะดีกว่าเดิม อ่ะเดี๋ยวลองคุมกันบ้างนะครับ อันนี้คือผมคุมปืนนะครับส่วนผมลองถอดดู แล้วคุมไปด้วย สังเกตว่า grip เลเซอร์นะครับมันจะช่วยทำให้ลูกกระสุนมันเกาะกลุ่มมากกว่าเดิมนะครับคืออันเนี้ยมันไม่ได้เขียนบอกไว้มันเขียนบอกแค่ว่าแม่นยำถ้ายืนยิง 15% แต่ความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ grip อันนี้นะครับก็คือทำให้ลูกกระสุนเกาะกลุ่มกันมากขึ้นตอนที่เรายิงแบบไม่เข้า scope โอเค เดี๋ยวเรามาลองยิงกันเป้านี้กันดูนะครับ อันดับแรกนะครับเทคนิคการยิงระยะประชิดนะครับผมแนะนำว่าให้ฝึกแบบนี้ก่อนนะครับโยกซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวา พอทำอย่างนี้ได้แล้วใช่ไหมครับ ให้เราคุมเป้าปืนไปด้วยนะครับโดยที่สมมุติว่าเราเดินซ้าย แล้วก็เลื่อนนิ้วไปทางขวาให้มันถึงเป้าเราเดินขวา เลื่อนนิ้วไปทางซ้ายเนี่ย อันนี้สำหรับคนใช้นิ้วนะแต่สำหรับคนที่ใช้ไจโรก็แค่เดินซ้ายหันโทรศัพท์ไปทางขวาเดินขวาหันไปทางซ้าย จะเหมือนกันคนใช้ไจโรจะดีกว่าหน่อยนึงนะครับโดยที่เราไม่ต้องเอานิ้วไปปัดนะครับพอเราทำอย่างนี้ได้แล้วนะครับให้เราลองยิงดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองยิงแบบไม่คุมเป้าดูก่อนนะฮะยิงไอ้ตัวนี้แล้วกัน เนี่ยสังเกตว่ามันจะ กระจายนะมันจะไม่ค่อยโดนถ้าเกิดว่าเราคุมเป้าไปด้วยอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหม มันจะแบบลูกกระสุนมันจะนิ่งแล้วมันก็จะตรงกว่าเดิมนะครับนี่นะครับก็คือให้เรามาฝึกยิงไอ้ตัวเนี้ยวันหนึ่งสักครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับจะเป็นการวอร์มไปด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นจริงนะฮะ ให้เราเดินอย่างนี้ครับเดินแล้วยิง ลูกกระสุนมันหมดเร็วเหมือนกันนะ เนี่ยทำอย่างนี้ครับประมาณนี้ โอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาลองยิงเป้าขยับกันบ้างนะครับ เป้ามันจะขยับเห็นไหมโอเคลองยิงดูนะครับยิงแล้วแบบเดินไปด้วยนะครับ ลูกกระสุนมันหมดเร็วเหมือนกันแฮะ คือลูดแป๊บเดียวหมดเลย นี่นะครับสังเกตนะเราพยายาม mark ที่หัวศัตรูไว้นะครับวางเป้าให้แม่นๆนะครับเพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่ยิงหัวง่ายมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นไส้กรอกอะหัวกับตัวมันเท่ากันอะการวางเป้าให้เข้าหัวก็คือยกเป้าขึ้นมาให้ระดับมันอยู่ประมาณนี้เหนือหัวเราหน่อยนึงนะครับแล้วก็พยายามวางเป้าให้มันแม่นๆนะครับแบบเดินปุ๊บยิง เนี่ยถ้าขึ้นสีแดงแสดงว่าโดนหัวนะเรามาดูข้อเปรียบเทียบดีกว่าระหว่าง M4 UMP เราลองยิงตัวดูนะครับอันนี้คือตัวมันนะ โป๊ะ41 41 41 3นัดตาย38 38 38คือมัน3นัดตายเท่ากันเว้ยแต่ว่า UMP อ่ะมันรัวกว่าถ้าเกิดว่ามันเร็วกว่าความคล่องตัวในการยิงอ่ะเนี่ยกระโดด ความคล่องตัวในการยิงอ่ะมันจะเยอะกว่าครับ มันรูดแป๊บเดียวคือมันหายเลยอ่ะ มันดีนะคือเนี่ยผมชอบมากเลยแต่ว่าส่วนตัวผมเล่น snipe อยู่แล้วไงผมก็เลยไม่ค่อยเอามาใช้เท่าไหร่แต่ตาไหนที่แบบผมอยากบู๊อ่ะผมก็จะเอา UMP มาใช้นะ step ระยะประชิดเกมนี้มันก็มีไม่มากนะครับก็คือเดินโยกแล้วก็ยิง โยกโยกยิงยิงยิงปุ๊บแล้วก็มีจังหวะกระโดดบ้างกระโดด ก็ใช้ได้บางจังหวะนะครับกระโดดยิงแต่ drop shot อ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันทำได้หรือเปล่านะแต่ผมเคยทำได้ครั้งหนึ่งแต่รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยโกงเท่าไหร่นะการ drop shot อ่ะแต่มันก็ทำได้นะแบบยิงอยู่ปุ๊บลงไปนอน มันก็อาจจะทำได้นะแต่ผมแค่ไม่ค่อยเคยใช้แค่นั้นเอง ในเกมเนี้ย ยิงปุ๊บ drop shot ใส่ต้องไปลองดูมั้งนะอาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้นะคุณผู้ชมลองไปใช้กันดูนะครับ drop shot เนี่ยแล้วตอนจังหวะเราเปลี่ยนลูกนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ยิงไอ้พวกนี้ให้ดูแล้วก็ สมมุติว่ามันคือเหตุการณ์จริงนะเรายิงปุ๊บ ยิง เราลูกกระสุนหมดนะครับให้เรากระโดดนะครับ อย่ายืนนิ่งเปลี่ยนลูกนะครับลูกกระสุนหมดกระโดดลูกกระสุนหมดกระโดดกระโดดปุ๊บยิงต่อ เนี่ยลูกกระสุนหมดให้เรากระโดดครับกระโดดเรื่อยๆครับกระโดดเปลี่ยนลูกปุ๊บแล้วก็ค่อยลงมายิงกระโดดหลบยิงกระโดดหลบยิงกระโดดหลบ เนี่ยกระโดดหลบเนี่ย step มันก็จะประมาณนี้นะครับคือ ปุ๊บ ยิงยิงปุ๊บเปลี่ยนลูกกระโดดหลบเปลี่ยนลูกกระโดดหลบหลบกระสุนบ้างอะไรอย่างเงี้ย เกมเนี้ยมันจะกระโดดได้2ระดับนะครับก็คือกระโดดธรรมดาแล้วก็กด2ทีจะแบบม้วนตัวข้อดีของมันก็คือการหลบลูกกระสุนไม่ให้เข้าหัวนะครับเวลากระโดดอ่ะกระโดดซ้ายกับขวากระโดดขวากับซ้ายเนี่ยโยกได้ครับโยกอย่างเงี้ยโยกโยก โยกโยกพอลงมาก็ยิงแล้วกระโดดหลบยิงโดดหลบยิงโดดหลบ หรือไม่ก็ ลองหาเป้าก็ได้ครับเช่น ผมจะ mark ให้มันยังไงวะเนี่ยมัน mark ไม่ได้ใช่ปะ mark ได้ปะวะ มันมีที่ mark ปะเนี่ย ไม่ได้ด้วยชิบหาย โอเค <laughs> เราสมมุติเอาแล้วกันสมมติว่าตรงนี้คือเป้าแล้วกันนะครับเนี่ยเดินยิงอ่ะ เนี่ยพยายามให้ลูกกระสุนมันเกาะกลุ่มกันนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่คุมปืนนะลูกกระสุนมันจะกระจายอย่างเงี้ย เห็นไหม สังเกตนะครับ M4 กับ UMP อ่ะ M4 ลูกกระสุนช้ากว่า UMP เยอะเลยนะในระยะประชิดถ้าเกิดว่าคุณโดน UMP ยิงในระยะประชิดอ่ะแล้วคุณแพ้โดยที่คุณใช้ M4 อยู่อันนั้นไม่ต้องแปลกใจนะปืนมันโกงแนะนำเลยนะครับสำหรับมือใหม่ปืนเนี้ยดี UMP คือดีมากสำหรับ UMP ก็จะประมาณนี้นะครับส่วน M4 นะเรามาดูกันบ้างนะครับ M4 มันเป็นปืนที่มันยิงได้ทุกระยะอยู่แล้วนะฮะใกล้กลางไกลแต่ระยะใกล้มันอาจจะ ยิงสู้กับคนที่ใช้พวกปืนที่มันลั่นเร็วๆแบบ QBZ อย่างเงี้ยแล้วก็ปืนแรงๆเช่น AK Beryl Groza อะไรเงี้ยมันสู้ยากครับเพราะว่าปืน M4 อ่ะคนเขาจะเอามายิงในระยะกลางและไกลกันนะครับกลางก็จะ ประมาณ นี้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 เนี่ยสามเป้านี้บ้างระยะกลางระยะไกลก็2เป้าข้างหน้านู่นผมจะมายิงให้ดูนะครับว่ามันนิ่งยังไง อันนี้ผมยืนนะลองผมนั่งดูดิ เนี่ยนั่งยิงมันจะยิ่งนิ่งนะครับ ลองดูเป้าไกลกันบ้างนะครับ โอเคครับผมสำหรับ M4 ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็เป็นปืนที่มันยิงง่ายอยู่แล้วนะแต่ส่วนตัวผมไม่ชอบนะผมไม่รู้อ่ะผมไม่ค่อยถูกจริตกับ M4 อ่ะผมยิงคนไม่ค่อยตายนะแบบมันก็ยิงโดนนะแต่ว่าแบบมันตายช้ามันตายช้ากว่าพวก QBZ แล้วก็พวก Beryl AK12 อะไรเงี้ยเพราะว่า QBZ อ่ะลูกกระสุนมันลั่นเร็วกว่านะครับแล้วก็พวก Beryl ลูกกระสุนมันก็จะแรงอยู่แล้วนะพวกลูกกระสุน7เงี้ยแล้วก็ UMP เงี้ยระยะใกล้มันโอเคนะผมก็อยากให้คุณผู้ชมมือใหม่นะครับไปลองฝึกกันดูนะครับโอเคเทคนิคระยะประชิดของเกมนี้ก็จะประมาณนี้นะครับคืออันนี้เท่าที่ผมรู้มานะเพราะว่าตอนนี้ผมก็เริ่มเล่นพร้อมๆกับเพื่อนๆทุกๆคนนะผมก็อาจจะรู้อะไรไม่เยอะมากนะครับแต่หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมมือใหม่ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊กรู